มันอะไรยังไงเนี่ย โอ้โห อันนี้ แปดละกัน ยัง อันนี้อ่ะอ่ะเก้าเก้าครับ โอ้โหอันนี้ ชุดนี้ อ่ะห้าละกัน อือหือชุดนี้ให้สี่เลยครับ โอ้โห อันนี้ สองลื่นๆ อันนี้อ่ะเจ็ดครับ หนึ่งยังไม่มานะจ๊ะ อันนี้หกละกัน ต่อไป อืมจะมีดีกว่านี้ไหมอ่าหนึ่งยังไม่ออกนะครับ โอ้โห มันเหลือสิบกับหนึ่งอะดิอ่ะให้หนึ่งไปก่อน สิบอย่าบอกนะ อ่าโอเคหวานจี